สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะมาแล้วค่ะโอ้โหตอนนี้นะคะ ชาวเน็ตจีนเองนะคะ ก็มีความกังวลเช่นเดียวกันนะคะ กับฉากพระเอกนางเอกที่มักจะหลบหลบซ่อนๆอยู่ด้วยกันนะคะ2ต่อ2อะไรประมาณนี้เหมือนกับเป็นชู้เลยนะคะพระเอกเป็นชู้กับนางเอกเพราะว่านางเอกก็แต่งงานอยู่กับเจ้าเมืองอิ่นเพยก็คือนาจานนั่นเองนะคะนี่หวานกำลังอยู่กับเรื่องรำพันรักวายุทะเลทรายค่ะ ก็อย่างในฉากเนาะทันทีที่หวงเป่ยซวงนะคะ ซ่อนคนรักของนางเอาไว้ในตู้เสื้อผ้านาจารก็บุกเข้ามาเลยข้างในเรือนของนางนะคะ หลังจากที่เขาเองก็ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามานะคะ ในเรือนของหวงเป่ยซางนั่นเองค่ะ จากนั้นก็เหลือบมองไปที่ตู้เสื้อผ้านะคะ เหลือบจ้องจ้องไปนะคะ นี้หลังจากที่นาจารสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวนะคะของหวงเป่ยซวงนางเอกของพวกเราเนี่ยเขาก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆเดินไปที่ตู้เสื้อผ้านะคะพระเอกนางเอกก็ระวังตัวอยู่เสมอ แล้วก็ไม่เคยที่จะปล่อยให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขานั้นแอบพบกัน แล้วก็มีการประชุมลับๆส่วนตัวกันในเรือนของนางด้วยนะคะ ทีนี้ทำไมพวกเขาจึงตั้งใจปล่อยให้นาจานนั้นเขาเรียกว่าอะไรได้เห็นถึงความผิดปกติในครั้งนี้มีอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างมันก็เริ่มต้นมาจากการดำเนินการที่ไม่สำเร็จของพระเอกของพวกเรานะคะ จริงๆในคืนไหว้พระจันทร์ของอินเพยเนี่ยกลุ่มของพระเอกเนี่ยค่ะ คือพระเอกเขาเป็นประมุขเนาะของเหมิงลิ่วซึ่งเป็นหน่วยเขาเรียกว่าอะไรหน่วยสืบความลับนะทั่วทะเลทรายแห่งนี้นะคะเขามีภารกิจลับที่จะต้องทำเขาอยากได้ตัวมาช่วยตัวของท่านหลงอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มันภารกิจมันก็ล้มเหลวขึ้นมาค่ะ นี้ทางด้านของ ตัวละครนะคะฮั่วชิงอิ่นพระเอกของพวกเราตอนนั้นต้องการช่วยเหลือนะคะฮั่วโปซึ่งเป็นคนรับใช้เก่าแก่ของเขาซึ่งจะ คือตัวพระเอกจะดำเนินกิจกรรมนี้นะคะในคืนเทศกาลโคมไฟเยี่ยสีเนี่ยแหละ แต่ว่านะคะพระรองหนึ่งค่ะ แผนการของเขาถูกแบบขัดขวางด้วยกลุ่มของพระรองหนึ่งนะคะ กลุ่มของโจรซึ่งก็ต้องการจะดำเนินการบางอย่างเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยทำให้นาจารย์ซึ่งเป็นโอ้โหเป็นเจ้าเมืองอินเพยอยู่ก็สังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้นั่นเองค่ะ จากนั้นก็พยายามมีการวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่าเฮ้ยต้องใช่แน่เลยไอเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะไอ้มันอาจจะต้องแบบ มีส่วนเกี่ยวข้องนะ แล้วก็ต้องการจะช่วยลุงหัวออกไปจากที่นี่ให้ได้นะคะ ก็เลยตั้งกับดักเอาไว้รอบๆนะคะ รอบๆตำหนักเลยนะคะแหมแอดวานก็เรียกเรือนค่ะ เรียกเรือนเรียกอะไรก็ได้นะตำหนักนั่นแหละค่ะก็รอนะคะรอให้พระเอกเข้ามาติดกับนั่นเองพังเข้ามาเลยพังเข้ามาเลยนะคะซึ่งก็จริงๆค่ะพระเอกของเราก็ดูเหมือนจะฉลาดดีเนาะแต่บางฉากก็รู้สึกตายแล้วสงสัยเก็บงำความฉลาดไว้ปิดใส่ประตูไว้ก่อนนะคะไม่ได้เปิดประตูออกมานั่นเองค่ะก็กลายเป็นว่านะคะเขาคิดว่าใช่แล้วพอเข้าไปแล้วก็ไม่ใช่ค่ะเรียกได้ว่าก็ใกล้จะตกหลุมพรางแล้วแต่เขาก็ไม่อยากจะตกหลุมพรางในการต่อสู้นะคะเพราะฉะนั้นเอาละจุดนี้นะคะเขาได้นำกองกำลังนำคนของเขามานะคะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยอย่างฮั่วชิงอินเองนะคะก็โดนล้อมด้วยท่านแม่ทัพอู่อีกทีหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เรียกว่าโชคดีก็ได้นะแต่ว่าลั่วเหวินไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วยฮั่วชิงอินแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าลั่วเหวินมาค่ะลั่วเหวินมาซ่อนตัวอยู่แล้วนะคะมาซ่อนตัวอยู่แล้วแล้วก็ได้มาถือได้ว่าได้จังหวะดีค่ะก็ช่วยฮั่วชิงอินนั้นหนีออกจากวงล้อมได้หลังจากที่โดนล้อมไปด้วยลูกธนูนะคะโจมตีจุ้งจุ้งจุ้งเลยนะคะยิงกันไปค่ะนาจารย์เองนะคะก็ยืนสั่งการเท่ๆนั่งบ้าง นั่งสั่งการบ้างยืนสั่งการบ้างเหล่ๆมองคนสนิทบ้างโน่นนี่นั่นไปนะคะบอกว่าค้นหาให้ได้ค้นหาให้ได้ก็มีรอยเลือดรอยอะไรนะคะก็แบบตามไปตามไปนะคะแล้วก็ไปถึงเรือนอินฟางของนางเอกของพวกเราค่ะซึ่งในเวลานี้เองนางเอกของพวกเรานั้นก็ตาดีจมูกดีอีกนะคะเห็นพระเอกของพวกเราได้รับบาดเจ็บค่ะก็เลยต้องช่วยนะคะ <laughs> เมื่อนาจารย์นั้นถามว่าเอ้ยเห็นคนร้ายหรือเปล่านางเอกของพวกเราก็ สะกดกั้นอารมณ์นะคะให้มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความสงบสุดติ่งค่ะแล้วก็ตอบไปว่าอย่างใจเย็นๆว่าไม่เห็นเลยเจ้าค่ะไม่เห็นเจ้าค่ะแต่ว่าหลังจากที่ นาจารย์นั้นตอนแรกก็ฟังดีอยู่นะคะแต่ว่านาจารย์ก็ไม่ได้เก็บความฉลาดล็อกไว้ในตู้เสื้อผ้าแต่อย่างใดเขานั้นนะคะเปิดหูเปิดตาอยู่ตลอดค่ะเขาก็เลยเอ๊ะ เอาล่ะจะต้องทดสอบซะหน่อยละมันจะต้องมีอะไรผิดปกติมีข้อบกพร่องอยู่นะคะซึ่งนาจารย์เองก็เล็งไปที่ตู้เสื้อผ้านั่นแหละค่ะนี่นาจารย์ก็ค่อยๆเปิดประตูนะคะแล้วก็พบอะไรในนั้นก็พบคราบเลือดในนั้นค่ะเพื่อนๆแต่ว่าทีเนี้ยนางเอกของเรานั้นนะคะ มีบาดแผลอยู่ที่ฝ่ามือของนางอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้นาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่ละมั้งอาจจะเป็นเลือดจากมือของหวงเป่ยซางก็ได้นะคะแต่แล้ววินาทีถัดมาค่ะทางด้านของฮั่วชิงอินนั้นก็ถึงเวลาที่จะต้องบุกเข้ามาต่อสู้นะคะจึ้ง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 ทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นก็ยังคงสงบอยู่เนาะไม่ได้แบบว่าแหกปากแล้วก็ไม่ได้แบบไปหลบอยู่ณที่ใด นางยังคงสงบนิ่งอยู่นะคะไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกเลยค่ะไอ้ต่อมตื่นตระหนกกลัวมีดกลัวอะไรมันไม่มีอยู่ในตัวนางเอกหวงเป่ยซางของพวกเรานะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกที่ปรับตัวได้ดีมากเลยค่ะต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะเรียกได้ว่า เย็นสุดๆเย็นสุดๆเลยสำหรับนางเอกนะคะส่วนคนที่ถอนหายใจดูอยู่แล้วก็งงกับฉากนี้ก็คือคนดูนะคะอย่างแอดวานนี่แหละโอ้โห <laughs> เป็นเรามันจะต้องมีอาการตอบสนองหน่อยเนาะก็คือมีการฉากต่อสู้โน่นนี้ของคนอื่นเราก็ต้องถอยหลังหน่อยไหมถอยหลังหน่อยหลบหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะแต่นางเอกของพวกเรามั่นมากค่ะก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็มีอีกฉากหลายๆฉากนะคะที่ตัวของนางเอกกับพระเอกนั้นชอบแอบพบกันอย่างฉากที่ต้องจูจุบกันใต้น้ำอะไรเงี้ยก็เป็นฉากที่นางเอกนั้นก็ช่วยพระเอกเนาะไม่ให้คนอื่นมาเห็นว่าเขาอยู่ในเรือนของนางอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็เหมือนกับแบบนางเอกก็คบชู้ไปพระเอกก็กลายเป็นชู้รักไป <laughs> นาจ้านกลายเป็นหลัว number one หลัวหนึ่งหลัวหนึ่งที่แบบในละครก็ไม่ได้มีอะไรกันนะเพื่อนๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาครองตำแหน่งหลัวอยู่นะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นหูหยินของเขาไงหวงเป่ยซางนะคะก็เป็นอะไรที่แบบชาวเน็ตจีนเขาก็ตั้ง ข้อพูดคุยกระทู้น่ารักน่ารักกันดีนะคะเขาบอกว่านี่มันซีรีส์แนวไหนอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่พวกเราก็อย่างนี้แหละเนาะเราก็จะได้เห็นถึง การที่มีนวนิยายต้นฉบับเนาะเป็นตัวต้นฉบับที่เอามาสกัดเอาไฮไลท์มาแต่งเป็นบทละครอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะมีโลกแห่งจินตนาการในส่วนของตัวหนังสือไปนะคะส่วนในเวอร์ชันละครนี้มันก็ soft ๆมากแล้วนะคะอะไรเปลี่ยนได้เขาก็เปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะคะส่วนไฮไลท์ก็ยังคงมีอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะพวกเราก็ดูไปสนุกสนุกแล้วกันเพราะว่าบางอย่างเราดูไปแล้วเราก็มีความเอ๊ะในใจแต่ว่าพอดูหน้าของพวกเขาแล้วหล่อว่ะสวยว่ะผ่านไปก่อนไม่เป็นไร <laughs> ดูไปก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพวกเราก็ต้องเข้าใจให้ดีเนาะพวกเราเป็นคนในยุค 2024 นะคะการที่แบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะที่แต่งงานแล้วแล้วมีทะเบียนสมรสอยู่เนี่ยอย่างนางเอกแต่งงานกับน้าจ้านเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น Official เนาะเขาก็มีทะเบียนสมรสนะคะเพราะฉะนั้นตัวของพระเอกเนี่ยก็คือคนผิดนะเพื่อนๆเพื่อนๆได้ดูโหนกระแสไหมไปดูนั่นแหละอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นในสมัยนี้เพื่อนๆไม่ต้องแบบนึกว่าตัวเองถือตั๋วพระเอกนางเอกอยู่นะคะไม่ควรทำนะคะอาจจะโดนแบบว่าซูไปที่ศาลได้เนาะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเราก็แซวๆละครไปแล้วก็เอามา พูดถึงชีวิตประจำวันของพวกเราในยุค 2024 กันนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ